คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ต้องบอกว่าการที่เราจะไปจอดรถจักรยานยนต์เนี่ยเอาไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งต้องระมัดระวังนะคะ บางคนเนี่ยเผลอเลอลืมนะเสียบกุญแจเอาไว้ มันเป็นเหตุที่ทำให้โจรนะคะหรือว่าขโมยเนี่ยเขาง่ายแล้วก็สะดวกในการนำทรัพย์สินของเราไปนะคะโดยช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องของอาชญากรรมเรื่องของการลักขโมยเนี่ยมันมีมากขึ้นทุกวัน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เรื่องนี้ค่ะเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะชุดปราบปรามโจรกรรมรถนะคะที่สภ.หาดใหญ่เขาไปตามจับหนุ่มไรเดอร์ค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าจับคาแยกเลยนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยไปขโมยรถจักรยานยนต์นะคะ แล้วก็ไปขี่รับส่งอาหารเป็นไรเดอร์ขโมย
ครับ
2 คันเลยนะคุณอัน
ครับ
นะคะ ทีนี้ขโมยมาคันแรกคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นหนี้เพราะว่าถูกหลอกนะคะให้เล่นแชร์ลูกโซ่ออนไลน์ทำให้เขาเนี่ยสูญเงินไปเกือบ 400,000 บาท ทีนี้เนี่ยขโมยมาคันแรกก็คือมันไม่พอใช้หนี้เลยไปขโมยมาอีกคันนึงเพื่อที่จะเอาคันนึงเนี่ยไปขายนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้รถเนี่ยนะคะก็ขโมยไป 2 คัน แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมตัวไว้ได้ แต่มีหนึ่งเรื่องค่ะที่จริงๆแล้วต้องบอกว่าคนในห้างค่อนข้างจะตกใจทีเดียว
อืม
เพราะว่าไปจับเนี่ยนะคะ ขณะที่เขากำลังรับออเดอร์ ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจคือหน้าที่ก็ต้องทำใช่ไหมคนร้ายก็ต้องจับ
ครับ
แต่ก็ยังห่วงนะ คือมันมีคนสั่งอาหารแล้วรับออเดอร์มาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ครับ
ก็เลยมีการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ แล้วก็ไปส่งอาหารให้กับผู้ที่สั่งอาหารเนี่ยถึงที่เลยทีเดียวนะ พร้อมกับบอกว่าคนขับเนี่ยไรเดอร์เนี่ยเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปติดตามสถานการณ์นี้กันหน่อยนะคะเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เลยตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมรถที่สภ.หาดใหญ่ค่ะนำโดยร้อยตำรวจเอกอนุสิทธิ์เนียมแก้วนะคะ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่ค่ะ หัวหน้าชุดนะคะ เข้าจับกุมนายสุทธิเกียรติหรือว่านายหนูอายุเพียงแค่ 29 ปีเท่านั้นเองเป็นหนุ่มไรเดอร์รับส่งอาหารค่ะ จับกุมที่บริเวณริมถนนสี่แยกถนนสุภสารรังสรรค์ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ พร้อมกับของกลางค่ะเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i สีดำแดงนะคะ สีนี้นี่น่าจะเป็นสียอดฮิตจริงๆนะคุณนั่น
นั่นน่ะสิครับ
ซึ่งเป็นรถนะคะที่ขโมยมาจากพื้นที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่ คันแรกเนี่ยคุณผู้ชมขโมยมาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาทีนี้ค่ะหลังจากที่ถูกตำรวจจับเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้สอบสวนขยายผล แล้วตามไปยึดรถจักรยานยนต์ได้อีก1คันค่ะ เป็นรถจักรยานยนต์นะคะ ยี่ห้อ Honda Wave 125i ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลานะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าขโมยมาจากหน้าบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ที่ย่านถนนพลพิชัยในเมืองหาดใหญ่ คันนี้เพิ่งขโมยมาเองค่ะคุณผู้ชม ขโมยมาเนี่ยค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนนะคะทางด้านของนายสุทธิเกียรติ หรือว่านายหนูเนี่ยก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ทั้ง2คันมาจริงๆค่ะ โดยเขาอ้างว่ามีปัญหาในเรื่องของเงิน แล้วก็ต้องการหาเงินไปใช้หนี้นะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เขาเนี่ยถูกหลอกให้เล่นแชร์ลูกโซ่ออนไลน์ แล้วสูญเงินไปเกือบ 400,000 บาท ถือว่ามูลค่าสูงทีเดียวนะคุณผู้ชม แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยของเขาเองถูกไฟแนนซ์เนี่ยยึดไป เขาก็เลยตัดสินใจไปก่อเหตุจริงๆนะตัวเองนะมีรถจักรยานยนต์อยู่คันนึงคือยังผ่อนไม่หมด
ครับ อืม
ทีนี้พอเป็นหนี้ไงฮะก็เลยถูกไฟแนนซ์ยึดไป ก็เลยตัดสินใจไปก่อเหตุเพราะต้องเอามาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน
อืม
นะคะ ทีนี้เนี่ยไปก่อเหตุเริ่มจากคันแรกก็ไปขโมยมาจากพื้นที่บ้านพรุที่อำเภอหาดใหญ่นำมาขี่รับส่งอาหารแต่ว่าเงินก็ยังช็อตไม่พอใช้ค่ะ ก็กะว่าจะเอาคันนี้แหละไปขายเอาเงินมาใช้หนี้แล้วก็เลยไปก่อเหตุขโมยรถอีกคันหนึ่งที่ย่านถนนพลพิชัยนะคะ เพื่อนำมาขี่รับส่งอาหาร แต่ว่าดันมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามจับกุมได้ซะก่อนค่ะ แล้วเขาก็บอกอีกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเนี่ยมันเป็นรถที่จอดอยู่คือพร้อมใช้งานเลย เพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาเสียบกุญแจคาเอาไว้ค่ะ
ครับ
พร้อมกันนี้ค่ะทางด้านของผู้ก่อเหตุนะคะ ก็ฝากขอโทษค่ะไปยังเจ้าของรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันด้วยนะคะ ทั้งนี้ค่ะช่วงที่เจ้าหน้าที่จับกุมตัวไรเดอร์รายนี้ได้เนี่ยนะคะ ขณะที่เขากำลังรับออเดอร์อาหาร เพื่อขี่ไปส่งให้กับลูกค้าที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งพอดีค่ะ โดยเขาเอาอาหารเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าไรเดอร์แล้วล่ะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะคุณผู้ชม ก็เลยขี่รถนะคะ แล้วก็นำอาหารไปส่งให้ถึงมือลูกค้าแทนเลยค่ะ พร้อมกับบอกให้รู้ด้วยว่าไรเดอร์คนนี้เนี่ยถูกตำรวจจับแล้ว เพราะว่าตัวไรเดอร์เนี่ยไปขโมยรถจักรยานยนต์คนอื่นเขามา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือผมเนี่ยก็เลยต้องขี่รถมาส่งอาหารให้เอง ซึ่งก็เขาบอกว่าสร้างความฮือฮาให้กับคนทั้งห้างเลย เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะถืออาหารมาส่งให้ถึงมือเลยไงคะ
นึกว่ารับจ็อบฮะ
<laughs> ทีนี้ก็เลยพากันขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ที่ช่วยนำอาหารมาส่งให้ถึงมือด้วย
ครับ
คนร้ายก็ต้องจับอาหารก็ต้องเอาไปส่งคือห่วงคนที่สั่งอาหารเนี่ยจะไม่ได้ทานไง
<chuckles> ตำรวจเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนี่นะครับยังมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ใช
ต่อ่ผู้บริโภคนะสั่งอาหารนะฮะมีออเดอร์เกิดขึ้นแล้วนี่นะครับก็ไม่พลาดนะฮะก็ขับรถไปส่งอาหารนะครับให้กับคนที่เขาสั่งผ่านออเดอร์นี้นั่นเองครับ